ตอนที่ 3491 อวยพร เห็นดังนั้นพวกเขาก็ไม่พูดอะไรมากอีก เพียงหมุนกายกลับเรือนไปพักผ่อนครั้นพวกเขาไปได้ไม่นานเฟิงจิวเห็นเลิงวากลับมา ไปย้ายตั่งนุ่มในห้องออกมาให้ข้าทีขอรับ เลิงวาตอบรับเสียงหนึ่งเดินไปในห้อง เจ้าเองก็กลับไปพักผ่อนเถอะไม่ต้องคอยเฝ้าอยู่ที่นี่ นางกล่าวกับเลิงซวง เลิงซวงฟังจบก็ตอบรับก่อนถอยออกไป ไปชิงเฉิงเพิ่งมาถึงเห็นนางนั่งอยู่โต๊ะ จึงถามว่านายหญิงท่านไม่เป็นไรกระมังความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้รุนแรงปานนั้น คนในจวนต่างก็ตกอกตกใจเพราะเป็นห่วงว่าห้าวเอ๋อจะบาดเจ็บด้วยอายุยังน้อย นางจึงควบแน่นค่ายกลต้านทานกระแสปราณเอาไว้ เขาในตอนนี้จึงยังไม่รู้ว่าเกิดเรื่องขึ้นกับนายหญิงที่นี่ ไม่เป็นไรห้าวเอ๋อเป็นอย่างไรบ้างเฟิ่งจิ่วถามเขาหลับสนิทไม่ได้ตื่นขึ้นมาเช่นนั้นก็ดี เจ้าคอยดูเขาให้มากหน่อยกลับไปเถอะข้าไม่อยากให้มีใครคอยเฝ้าอยู่ที่นี่ นางกล่าวพลางบอกให้อีกฝ่ายกลับไปเจ้าค่ะไปชิงเฉิงตอบจากนั้นถอยออกไป เลิงวาย้ายตั่งนุ่มรวมถึงผ้าห่มผืนหนึ่งออกมาวางไว้กลางลาน เขามองเฟิ่งจิ่วแล้วถามนายหญิงอยากดูดาวอยู่ที่นี่หรือ มีซูให้ฉินซินมาบรรเลงเพลงฉินให้นายหญิงฟังที่นี่ดีกว่า ตอนนี้ฉินซินยกน้ำแกงสงบใจเข้ามาแล้ว นายหญิงดื่มน้ำแกงสักชามเถอะ นางพูดพลางวางน้ำแกงชามนั้นลงตรงหน้าเฟิ่งจิว เฟิ่งจิวใช้มือข้างหนึ่งเท้าคางมองท้องฟ้าไม่พูดจา ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เลิงวาที่อยู่ข้างๆส่งสัญญาณให้ฉินซิน ฝ่ายหลังนั่งลงด้านข้างหยิบฉินออกมาบรรเลงเพลงเบาๆ เสียงสนอหูเริ่มดังขึ้นในลานเรือน ช่วยระงับความกังวลและความร้อนรุ่มให้กับทุกคนในจวนก่อนหน้านี้ เฟิงจิวฟังเสียงฉินไปไม่นานนัก หัวคิ้วก็เริ่มคลายออกจากกัน นางดื่มน้ำแกงสงบใจชามนั้น ก่อนจะนอนลงที่ตั่งนุ่ม ดึงผ้าห่มมาคลุมกายทว่ากลับไม่ได้หลับตานอนหลับ เพียงมองท้องฟ้าคล้ายกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่อีกด้านหนึ่งเซียนหยวนโม่เจอ ได้ยินเรื่องที่ฮุยหลางรายงานแผ่นป้ายหยกสื่อสารแล้ว หัวคิ้วของเขาขมวดเข้าหากัน มือไพล่หลังมองท้องฟ้ารู้ว่านางต้องนอนไม่หลับเป็นแน่ จึงใช้ป้ายหยกสื่อสารส่งข้อความไปหาเฟิงจิว คืนนี้สองคนอยู่ห่างกันโดยฟากฟ้าขวางกัน เฟิงจิวใช้ป้ายหยกสื่อสารบอกเล่าความไม่สบายใจและความเป็นกังวลในใจให้เขารู้ ส่วนเซียนหยวนโม่เจอบอกเพียงว่า ยังมีเขาอยู่ช่วยปลอบโยนหัวใจที่เต็มไปด้วย ความร้อนอกร้อนใจของนาง วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆใกล้ถึงวันแต่งงานของพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ คนในจวนต่างก็ยุ่งมากขึ้นเช่นกันเช้าตรู่ในวันนี้ บุคคลจากทั่วทุกสารทิศทยอยมาถึงต่างพากันยกของขวัญมาอวยพรที่จวนตระกูลเฟิง นอกจากจักรพรรดิจากที่ต่างๆ จะส่งคนมาส่งของขวัญแล้ว เจ้าเมืองมากมายและคนของสำนักทั้งหลายก็ส่งคนมามอบของขวัญให้เฟิงจิ่วกับเซียนหยวนโม่เจ๋อเช่นกัน หน้าประตูจวนพ่อบ้านรับเทียบเชิญมาดู เริ่มส่งเสียงประกาศเจ้าสำนักศึกษาหมอกดารามาอวยพร มอบของโบราณหายาก10 ชิ้น ไข่มุกกระจางราตรีจากทะเลบุรพาหนึ่งคู่โสมม่วงพันปีหนึ่งต้น พ่อบ้านรับเทียบเชิญมาแล้วบันทึกรายนามของผู้มาอวยพรไปจนถึงอ่านรายชื่อของขวัญที่นำมาด้วย ทุกเสียงเปี่ยมไปด้วยปราณพลังวิญญาณดังชัดเจนไปทั่วบริเวณ ไม่เพียงแค่คนในจวนตระกูลเฟิ่งได้ยินแม้แต่คนที่อยู่ข้างนอกจวน ก็ล้วนได้ยินเช่นกันของล้ำค่าหายากทุกชิ้น บุคคลที่ปกติยากจะได้พบสักครั้งแต่ละคน มาแล้วล้วนมอบของขวัญอวยพร คนที่มองอยู่รอบนอกจวนต่างก็ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจอยู่เป็นระยะ ตอนที่ 3493 กลับมา สุดยอดมาตั้งแต่ฟ้าสางจนถึงตอนนี้ประตูจวนตระกูลเฟิ่งแห่งนี้ไม่เคยว่างเลย ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวอย่างตื่นตะลึงสายตามองจวนตระกูลเฟิ่งที่คึกคักตรงหน้า เพราะพรุ่งนี้เป็นวันมงคลจัดงานแต่งงานของคุณหนูใหญ่ตระกูลเฟิ่งแล้วแทบทุกคนล้วนเลือกส่งของขวัญอวยพรที่จวนตระกูลเฟิ่งในวันนี้ ไม่ว่าเจ้าตระกูลสูงศักดิ์สวมอาภรณ์หรูหรามากมายหรือเจ้าสำนักสวมชุดคลุมแขนกว้างสีสันธรรมดาทว่าเต็มไปด้วยปราณเซียนรวมถึงเจ้าสำนักศึกษาที่มั่นคงน่าเกรงขามเหล่านั้นก็เป็นบุคคลที่ชาวบ้านต่ำต้อย อย่างพวกเขาไม่เคยเห็นเลยสักครั้งทุกวันนี้ทุกคนกลับรวมตัวกันอยู่ที่จวนตระกูลเฟิงเพื่อมอบของขวัญอวยพรให้กับคุณหนูใหญ่ตระกูลเฟิง นั่นย่อมแน่นอนงานแต่งงานครั้งนี้เป็นที่จับตามองของคนมากมายย่อมสั่นสะเทือนไปทั้งสี่ทิศชายชราคนหนึ่งในกลุ่มคนลูบเข่าพลางกล่าวคนที่มาในวันนี้น่าจะมาจากแผ่นดินใหญ่ตอนล่างและตอนบนพวกเจ้าคงไม่รู้ว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลเฟิงไปที่โลกเบื้องบนมานางจะแต่งงานคนโลกเบื้องบนย่อมมาส่งของขวัญอวยพรเช่นกันคอยดูเถอะคนที่มาพรุ่งนี้น่าจะเป็นบุคคลสำคัญทั้งสิ้นฟังดังนั้นแล้วทุกคนก็อดทอดถอนใจไม่ได้ภายในจวนตระกูลเฟิงทุกคนต่างก็ง่วนอยู่กับการรับรองแขกโดยเฉพาะพวกเหลืองวาและตู้ฟันเพราะพวกเขาเป็นคนติดตามของเฟิงจิวคนที่เดินทางมาถึงเหล่านั้นแม้ไม่เคยพบเฟิงจิวแต่ก็ต้องเคยพบพวกเขาสักครั้งหลังทักทายแล้วจึงค่อยจากไป เนื่องจากต้อนรับแขกโรงเตี๊ยมและร้านอาหารใกล้ๆจวนตระกูลเฟิงจึงถูกพวกเหลืองวาจองเอาไว้แล้วใช้สำหรับรับรองทุกคนที่มาอวยพรสิ่งที่ทำให้ทุกคนตระกูลเฟิงต้องตกใจก็คือแม้แต่เฟิงเย่และเจ้าหยางสองคนก็รับคำสั่งอาจารย์ลงเขามาอวยพรด้วยทุกคนในจวนตระกูลเฟิงยุ่งวุ่นวายเดินเข้าๆออกๆผิดกับบริเวณลานเรือนด้านหลังเฟิงจิวโม่เฉินห้าวเอ๋อรวมไปถึงเฟิงเย่และเจ้าหยางที่เพิ่งกลับมาถึงกำลังสนทนากันอย่างสงบอาจารย์เจ้าช่างใจดีนักถือโอกาสให้เจ้ามามอบของขวัญพร้อมกับมาเยี่ยมที่บ้านด้วยเฟิงจิวกินขนมพลางเหลือบมองเฟิงเย่ที่อยู่ข้างๆคราหนึ่งผ่านไปหลายปีเด็กคนนั้นในปีนั้นกลับกลายเป็นเด็กหนุ่มแล้วมองเขาและเจ้าหยางสองคนแววตาของเฟิงจิวค่อยๆฉายแววอ่อนโยนสองคนนี้นั้นคนหนึ่งนางทำคลอดด้วยตัวเองคนหนึ่งนางพากลับมาจากข้างนอกตอนนี้เติบใหญ่กันหมดแล้วข้าบอกอาจารย์ว่าเมื่อท่านแต่งงานเรียบร้อยแล้วพวกข้าจะกลับไปฝึกบำเพ็ญต่อเฟิงเย่กล่าวไม่เหลือเค้าโครงของเด็กชายแล้วเขาในตอนนี้มีท่วงท่าสงบนิ่งมาก ในเมื่อกลับมา2 วันก็อยู่กับพวกท่านปู่ให้มากหน่อยพวกเขาไม่ได้พบเจ้ามาหลายปีแล้วส่วนยางยางเฟิงจิวมองเด็กหนุ่มร่างกายกำยำคนนั้นยิ้มพลางว่าเจ้าคอยเล่นเป็นเพื่อนห้าวเอ๋อเถอะฝึกฝีมือกับเขาก็ได้ขอรับเจ้าหยางตอบรับเสียงหนึ่งคิดแล้วหยิบกล่องใบเล็กออกมาจากในห้องมิติยื่นไปข้างหน้าด้วยสองมือก่อนพูดอย่างเขินๆว่าพี่เฟิง ของสิ่งนี้ข้าทำด้วยตนเองมอบให้ท่านเป็นของขวัญแต่งงาน เฟิงจิวประหลาดใจเล็กน้อยยื่นมือไปรับแล้วเปิดดูเอ๋นี่คือกำไลข้อมือที่แกะสลักจากอัญมณีต่างชนิดกันใช่หรือไม่เจ้าฝีมือดีขนาดนี้เลยหรืองดงามจริงๆนางหยิบกำไลข้อมือเจ็ดสีจากในกล่องขึ้นมาถือเล่นอัญมณีหลากสีสันส่องประกายเจิดจ้าใต้แสงอาทิตย์รูปทรงของอัญมณีแต่ละชนิดต่างกันออกไปสวยงามยิ่งนัก